สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนวันนี้มาเจอกับคุณครูแพรวก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ตามที่คุณครูได้ระบุไว้ในใบงานก็คือเป็นการเรียนรู้เรื่องของสระไอไม้ม้วนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าสระไอไม้ม้วนหน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะ นี่ก็คือสระไอไม้ม้วนนะ วิธีการเขียน ดูที่หมายเลข1นะคะไปจนถึงหมายเลข4มันเริ่มที่หัวก่อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็วงกลับมาเป็นวงกลมมันถึงเรียกว่าไม้ม้วนนั่นเองนะคะวิธีการจำไม้ม้วนให้ได้เนี่ยก็คือว่า คำที่เป็นสระไอไม้ม้วนบนโลกใบนี้มันจะมีแค่20คำเท่านั้นเขาก็แต่งเป็นกลอนออกมาเพื่อให้เราจำได้นะคะมันชื่อว่า20ม้วนจำจงดีนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดี นี่ก็คือบทกลอนที่เอาไว้จำคำในไม้ม้วนทั้ง20ตัวนะคะ20ตัวที่ครูบอกคืออะไรบ้างนักเรียนดูนะ คำแรกก็คือคำว่าใหญ่ค่ะก็คือมาจากคำว่าผู้ใหญ่ไงเมื่อกี้นะ คำที่สองใหม่ ให้ สะใภ้ ใช้ ใฝ่ ใจ ใส่ หลงไหล ใคร ใคร ใครก็แปลว่าต้องการนะคะใครจะทำอันนั้นใครจะทำอันเนี้ยก็คือคำว่าต้องการนั่นเองต่อไปใบ ใส ใด ใดแปลว่าอะไรนะคะใดก็คืออะไรหรือว่าที่ไหนอะไรแบบนี้หรือว่ายังไงแบบเนี้ยนี่คือคำว่าใดนะคะ ต่อไปใน ใช่ ใต้ ใบ ใย และสุดท้ายก็คือคำว่าใกล้ ดังนั้นคำสระไอที่ไม่ได้อยู่ใน20ตัวนี้คำอื่นๆน่ะก็คือเป็นคำที่ไม่ใช่ไม้ม้วนต้องเป็นสระไอไม้มลายเท่านั้นหรือเป็นตัวไม้หันอากาศกับยอยักษ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบทดสอบคำสระไอไม้มลายและสระไอไม้ม้วนกันดีกว่าว่าเด็กๆจะเข้าใจกันหรือเปล่าที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ว่า20ม้วนเนี่ยมีคำไหนบ้างนะคะ คำแรกก็คือคำว่าหัวใจ ลูกๆคิดว่าหัวใจเนี่ยสะกดด้วยไม้มลายหรือว่าไม้ม้วน ติ๊กตอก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 คำตอบที่ถูกต้องก็คือไม้ม้วนนั่นเองเก่งมากๆเลยคำต่อไป คำว่ากองไฟค่ะตอบว่าไฟไม้มลายหรือไฟไม้ม้วนกันนะ ไม้มลายถูกต้องค่ะ ต่อไปคำว่าไห ไหเนี่ยนะเป็นลักษณะของไหที่ปั้นมาจากดินเผาเอาไว้ใส่เหล้าเอาไว้ใส่น้ำปลาในสมัยก่อนหรือว่าเอาไว้ใส่พวก ปลาร้าของชาวอีสานนะคะนักเรียนคิดว่าไหเป็นไม้มลายหรือว่าไม้ม้วน ยังไงดียังไงดีคำตอบก็คือไม้มลายนะคะถ้าเกิดจะใช้ไม้ม้วนต้องเป็นคำว่าให้ที่มีไม้โท ต่อไปคำนี้น้ำใส นักเรียนคิดว่าน้ำใสเนี่ยไม้มลายหรือไม้ม้วน คำตอบก็คือไม้ม้วนนะคะในกลอนก็มีน้ำใสเหมือนกัน ต่อไปคำว่าใยค่ะใยแมงมุม นักเรียนคิดว่าไม้มลายหรือไม้ม้วน คำตอบที่ถูกต้องก็คือไม้ม้วนนะคะใช้ไม้ม้วนนะ ต่อไปคำว่าไอ ไอเป็นไม้มลายหรือไม้ม้วนไอแคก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 เนี่ย ไม้มลายถูกต้อง ต่อไปคำว่าสวมใส่ค่ะนักเรียนคิดว่าสวมใส่เราใส่เสื้อผ้าเนี่ยเราใส่ไม้มลายหรือเราใส่ไม้ม้วน ติ๊กตอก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  ไม้ม้วนนั่นเองในกลอนก็มีนะคะ ต่อไปคำว่าลำไส้ค่ะลำไส้ของเราหรือว่า ลำไส้ของสัตว์ของอะไรพวกนี้นะนักเรียนคิดว่าเป็นไม้มลายหรือว่าไม้ม้วน ลำไส้ที่ถูกต้องก็คือไม้ มลายรวมไปถึงคำว่าขนมใส่ไส้ด้วยนะคะหรือว่าไส้ไก่อะไรพวกนี้ก็ถูกต้องด้วยเหมือนกันเป็นไส้ที่เป็นไม้มลายนะ คำต่อไปค่ะใบชา ใบชานักเรียนคิดว่าเป็นใบไม้มลายหรือว่าใบไม้ม้วน คำตอบที่ถูกต้องก็คือไม้ม้วนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นใบไม้ใบอะไรก็ตามต้องเป็นไม้ม้วนนะคะเหมือนกับในกลอนก็มีคำว่าใบเหมือนกันนะคะคำต่อไปคำว่าไหว้ ไหว้นักเรียนคิดว่าเป็นไหว้ไม้มลายหรือไม้ม้วน ไหว้ครูไหว้คุณพ่อไหว้คุณแม่ไหว้สวัสดีเนี่ยเป็นไหว้อันไหน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ไม้มลายนะคะคำว่าไหว้เป็นไม้มลายเท่านั้นนะคะและคำสุดท้าย ลำไยลำไยเป็นผลไม้นักเรียนเคยกินหรือเปล่าจะหวานหวานนะเปลือกเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เปลือกจะกรอบๆนิดนึง คำว่าลำไยที่ถูกต้องก็คือไม้ มลายนะคะคำว่าลำไยเนี่ยมีคนเขียนผิดเยอะมากๆเลยนะที่จริงแล้วคำว่าลำไยเป็นไม้มลายทั้งนั้นไม่มีไม้ม้วนเลยนะคะโอเคเสร็จไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัดแล้วก็การท่องจำสระไอไม้ม้วนในวันนี้นะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยฝากให้ลูกๆนะคะบันทึกกลอน20ม้วนลงในสมุดด้วยนะแล้วก็หัดอ่านบ่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันเปิดเทอมนะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย